عجيب علي ليالي جميلة بين القمر والهدى والحدود الأصلية والغني والهنا أسفا جميلة شرف فؤادي وأشياء بها فرحان. والغني والهنا أسفا جميلة شرف فؤادي وأشياء بها فرحان. وحدنا دانا وحدنا دانا وحدنا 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 دانا وحدنا دانا وحدنا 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 دانا وحدنا دانا وحدنا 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 دانا وحدنا.
ครับ ครับนี่ก็เห็นนะฮะวิวเป็นน้ำตกนางรองนะฮะแล้วก็มีเอฟเฟกต์บ้างนะครับ ก็สถานที่ก็ใช้ที่เมืองไทย แม้แต่เข้าบรรยากาศนะดูแล้วก็เนี่ยบทเพลงแล้วก็มีน้ำตก
บรรยากาศ
น้ำตก
เป็นธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
อยากจะทราบนะครับว่าผู้ที่สนับสนุนนะให้คุณไซนับนี่ได้มาสู่วงการนี่นะครับ
ค่ะ
ใครเป็นคนชักนำเข้ามาครับ
ตอนแรกๆก็เบบี้อาราเบียคุณเกะคุณเกะเบบี้นะก็แนะนำมาพร้อมคุณอาริฟีนนะก็
อืม อ๋อ อืม เขาเป็นนักดนตรีอยู่แล้วใช่ไหม
ตั้งแต่เป็นนักดนตรีเขาเล่นเบบี้เขาเล่นกันอยู่แล้ว
นักดนตรีของวงเบบี้อาราเบียค่ะ
อืมเขาทำทำมาก่อนเราว่างั้นเถอะแล้วก็มาชวนเข้ามาอืม
แต่ช่วงทำมาก่อนเรามา ใช่เห็นเราแบบไปไปเจองานเขาไปเล่นบ้านเราแล้วเขาก็แบบคนแถวบ้านเราก็เอ้ยให้ให้สนับขึ้นไปร้องหน่อยสิ
อ่า ครับ อ่า อ่า ลองดิอ่า
ลองดิ พอเขาได้ยินเสียงเราร้องเขาก็ถูกใจก็เลยชวนมีแวว
อ่า อ่า อ่ามีแววอืม อืม
<laughs> มีแวว
แต่ทางภาษาอาหรับนี่นะครับนักร้องที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยจะน้อยกว่าผู้ชายนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงเสียง
เสียง
เป็นเสียง
ผู้ชายมาก
ผู้ชายซะเยอะค่ะ
ผู้ชาย
เอ่อจะเป็นเสียงเอ่อเกี่ยวกับทางศาสนาเนี่ยมักจะเป็นเสียงผู้ชาย แล้วก็ต่อจากนั้นก็มาร่วมงานกันเลยไหมฮะมา
ก็ก็เขาก็ค่อยๆให้เป็นลูกคู่ก่อนยังไม่ได้ร้องเลยมาเป็นลูกคู่รับลูกคู่ฝึกก่อนหน้าเวทีเพราะเรายังไม่เก่ง
อ๋อไม่ลูกคู่ครับ อืม ครับ
พอฝึกมาเรื่อยๆก็เริ่มมีแววให้มาหนึ่งเพลงอาชากัตพอละเพลงในอัลบั้มของเขาชุดที่ห้า
<laughs> นี่เบียร์ ครับ อ่า อืม ครับ
พอละเพลงอาชากัตเกิดขึ้นมาในในอัลบั้มนั้นปุ๊บเพลงนี้มันติด
อืม อืม ตั้งแต่นั้นมาก็
นั่นก็ดังมาเลย
เริ่มงานเข้า
ดังมาเลย
งานเข้า
งานเข้าทีนี้ก็มามีงานเขาก็จะเชิญอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนั้นอายุแค่สิบสี่เอง
อืม
ค่ะสิบสี่เอง
ผมเห็นเนี่ยนะที่เอ่อเวลาคุณไทหนับแสดงเนี่ยนะ ทำให้คนมันมืดฟ้ามัวดินมันเยอะนะ มันเยอะจริงๆนะผมก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจว่า
เออ
เออเราเขาก็ไม่ได้โปรโมทมากมาย
ค่ะ
เขาเพียงไปติดป้ายใช่ไหม
แค่ไปติดป้าย
ป้าย
ติดป้ายว่าเออแสดงอะไรเงี้ยนะ
เฉยๆค่ะ
แล้วก็ต่อจากนั้นก็คนก็จะบอกต่อๆ
คนก็จะบอกกันต่อๆค่ะ
แล้วก็มากันนะมา
เขาเหมือนจะรอดูกัน
เหมือนต้อง
เออ
แล้ว
นับวันกันเลยค่ะว่าวันไหนจะถึงวันไหนจะถึงเพราะว่าหายากอะค่ะเพลง
ครับ ครับ แล้วก็นักดนตรีอย่างก็สำคัญนะเมื่อสักครู่เห็นมีมือแอคโคเดียนเนี่ยนะ
ค่ะ ไวโอลินแอคคอร์เดียน
อ่าเนี่ยนะผมดูเขาพิ้วมากนะเล่นอะไรเนี่ยแหมแบบว่า
ค่ะ
แบบเป็นมือ
มือโปร
เออแบบว่าก็ใช้ได้เลยนะดูรู้สึกลีลาเขาดีอืม
นั่นแหละคุณเกะเบบี้เขาเป็นต้นต้นตำรับของเบบี้อาราเบีย
อืมนั่นนะฮะ อืม
ที่ที่เขาเหมือนกับว่าเป็นตัวนำ แอคคอร์เดียนอะนะคะในประเทศไทยก็จะเป็นมือหนึ่งเลยแหละ
ครับ แล้วก็มือคีย์บอร์ดเมื่อสักครู่เราเห็นไหมที่กด
นะคะมือหนึ่ง ค่ะคุณกื้อ
<laughs> เออ
กือ
แล้วคุณกื้อเบบี้เป็น
กือเบบี้
เออ
ราชาเพลงอินเดีย
อินเดีย
อินเดียเก่งนะพวกนี้นะฮะ
นะเก่งมาก
เห็นเขาโอ้โหเขาคล่อง
ค่ะ
แกเก่ง
เขาเป็นคน
เลยกันนะ
มากเลย
คิดโน้ตเขาเป็นคนคิดโน้ตตลอด
อืม แม่นเลยนะ
แม่นแม่น
แก
อืม
โน้ตค่ะ
ทำดนตรีด้วยค่ะ
แล้วก็มือไวโอลินมาสักครู่ก็เห็นนะไวโอลินนี่
ทำทุกอย่างเลย
ค่ะวันนี้ก็น้องน้องมูซา <laughs> ค่ะก็ได้แต่ว่า
เป็นไงจากที่ อ๋อ เป็นน้องน้องชายใช่ไหมอืม
เป็นน้องน้องชายค่ะน้องชาย ค่ะอืม
ก็ ดนตรีนะฮะที่เราเห็นก็มีอะไรมีแอคคอร์เดียนไวโอลินนะคีย์บอร์ดนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกเอ่อเครื่องเป่าเรามีบ้างไหม
เครื่องเป่ามีน้อยเพราะว่าแซกโซโฟนเนี่ยจะ
แซกโซโฟน ทรัมเป็ตอะไรเงี้ยนะ
จะไม่ค่อยได้สำเนียงสำเนียงของอาเลอาหรับมันจะเป็นกลองกับกับแอคคอร์เดียนมากกว่า
อืม อ่าจะเป็นแบบนี้อ่าเป็นกลอง มีไหมชิงฉับอะไรไหม
ค่ะ มีมีตลอดค่ะต้องมีตลอด
มีนะ อ๋อจะต้องตีตลอด
แต่มีจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก
อ่าจ๊อกแจ๊กแต่
อืม
จ๊อกแจ๊กตลอดเลย
ส่วนมากจะเป็นกลองทอม
อืมกองทอม
กลองทอมต้องให้จังหวะ
ค่ะ
อืม
ค่ะจะเป็นแนวอาหรับ
ก็กองทอมนี่ก็ใช้ตลอดนะเวลาไปแห่
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> ไปแห่อยู่
<laughs> ยกยกยกกันไปอย่าง
กองทอมแล้วก็
เออ
เงี้ย
ลูก
ไปแห่แล้วก็มีนะที่เขาอ่าบางทีเดินอ่ะเดินแห่เขาก็มีตีอะไรเออเป็น
<laughs> เออ ตีไปร้องไป สนุกสนานอืม
ก็ได้ความบันเทิงได้สนุกสนานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การเขียนเพลงเนี่ยเมื่อเรามีมีคุณถนับร้องเพลงเอ่อทำนองเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำนองรู้สึกว่าจะเป็นเป็นทางทาง
ทางอินโด
เอ่อทางอินโดแล้วก็เรามาแปลงเป็นเนื้อเนี่ยนะ
ค่ะ แปลเป็นในไทย
เออเป็นเนื้อไทยเนี่ย
ค่ะ
คนที่เขียนให้เนี่ยนะไม่ทราบว่า
เขียน ต้องคนนี้เลยเป็นคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ในประเทศไทยนะคุณเล็งแสงอรุณ
เออ เออเออเออ เลงแสงอรุณเนี่ยนะ
ก็จะเป็นอาจารย์ที่เขียนเนื้อได้
อืม เขียนพวกนี้นะ
ศาสนาได้เข้ากันมากที่และใกล้เคียงที่สุดอัจฉริยะ
อืมใกล้เลยนะเออ อืม
นะที่ยังยังยังมีชีวิตอยู่นะคะ
แกเป็นอาจารย์ด้วยแล้วแกก็รู้
แกเป็นอาจารย์
คือทำนองเนี่ยทำนองเราเอา
รู้เยอะ
ค่ะ
เข้ามาถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
แต่แล้วเราก็มาแปลงเป็นเนื้อ
มาแปลงเนื้อ
แปลงเป็นเนื้อ
ไทยแล้ว
ไทย
ไทย
ก็ให้คนไทยได้รู้ว่า
ค่ะ
อาสอนอย่างไรนะฮะให้มีสื่อความหมายอ่ะนะต้องอะไรละเว้นการทำบาปนะต้องทำความดีอะไรเงี้ยนะ
ใช่ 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 คือมันยากตรงที่เขาต้องมีภาษาอาหรับหรือภาษามาเลเข้าไปควบคู่กับภาษาไทยด้วยนะ
เออ เออ ใช่
แล้วก็
คะตรงนี้
มันต้อง
แปลให้ฟัง
ต้องแปล
อ่าต้อง
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยค่ะ
ให้มันใกล้เคียงมาก
ค่ะ
ใกล้เคียงที่สุดอืม
ที่สุดนะ ไม่ใช่ว่าเขาแปลเป็นภาษามีความหมายอย่างนี้แต่ไปแปลไปคนละทางอะไรเงี้ย
อ่านี่ <laughs> ไปแปลอีกงี้คนละทางเขาต้องมีความรู้ด้วย
<coughs> นี่แหละครับ
ค่ะ
คือผลงานกว่าจะออกมาแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยมันก็ต้องประกอบหลายๆด้านนะครับเราก็มีนักปราชญ์นักคิดค้น
ค่ะ
ใช
นะ
่
คือทางเกี่ยวกับทางศาสนาเนี่ยมันลึกมากนะมันลึกมากแล้วก็
ค่ะ
สุจพรณนานะฮะบางที
ละเอียดอ่อน
ไอ้ไอ้การที่บางคนนะไม่เข้าใจนะเอาไปตีความในทางที่
อืม
ไม่ได้เป็นความจริงนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างนะฮะผมบอกเลยหลักง่ายๆนะคือเขาทำก็สอนให้คนนี้ทำความดีละความชั่วนะครับ แล้วก็บางทีก็ไปสื่อกันไม่ในทำนองว่า เป็นในทางลบอะนะ
เป็นทางลบ
ซึ่งผมก็ผมแก้หมดเลยนะบางทีเขาพูดมาเอ้ยเขาสอนงี้อะไรมันไม่ใช่ฮะลึกกว่านั้นฮะลึกกว่า
ลึกกว่านั้น
บางคนก็บอกว่าอ้าวทาง ศาสนาอิสลามก็มีภรรยาได้สี่คนอะไรเงี้ยไปเป็นอิสลามดีกว่าผมไม่ใช่นะครับ
อืม ไม่ใช่
คือไอ้อย่างนี้มันต้องเป็นต้องความยินยอมนะของภรรยาคนแรก
ค่ะ
แล้วก็จะต้องให้ความเท่าเทียม
เท่าเทียมกัน
นะคือจะต้องให้เหมือนกันนะ
อืม
คือหมายถึงว่าต้องโอเคคนแรกเขาต้องยอมด้วยนะแล้วก็จะต้องนะคือพูดถึงที่มาในเรื่องนี้มันมีที่มาลึกนะซึ่งผมเองนี่อยู่อาศัยว่าอยู่ใกล้มัสยิดก็ได้ฟังคำสอนบ้างอะไรบ้างนะครับเราก็ได้เรียนรู้ว่าเออเขาก็เป็นเป็นหลักที่เป็นวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ อยู่กับใกล้ <laughs> คนนั้นนี้เออ
คือเป็นหลักที่ในสมัยก่อนนี่มันมีการฆ่าฟันกัน
อืม
นะก็มีผู้คนล้มตายก็มีหญิงม่ายมากมาย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ ขาดคนเลี้ยงดู
ใช่ค่ะ
ก็มี ชายมุสลิมนะครับก็ไปสามารถที่จะไปเลี้ยงดูแต่ว่าต้องมีฐานะ
ค่ะ ไปเลี้ยงดูได้
นั่นก็คือคุณต้องมีต้องมีมีมีความพร้อมอะนะแต่ถ้ามาแล้วก็ไปเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ก็บาปอีกนะไม่ได้
ที่ดูแลได้ เออพร้อม อ๋อ <laughs> ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะแบบ
<laughs> เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเราต้องมีความพร้อมดังนั้นนี่ถึงบอกว่าเออไปเป็นคนอิสลามดีนะได้มี
ใช่ค่ะ
ได้เมียสี่เอ้ยจริงไม่ใช่
ภรรยาได้สี่คนไม่ใช่นะครับ
อันนั้นเข้าข้างตัวเองแล้ว
ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เออมันเป็นเรื่องแล้วก็เรื่องที่ผมผมนิยมมากนะฮะคือเรื่องการ
จริงผิดหมดเลย
อืม
ที่ เขาไม่ไม่กินดอก
อืม
คือคนอิสลามเขาจะไม่ไม่ค้าดอกเบี้ย
ค่าดอกเบี้ย
เขาถือว่าคนนี่แย่มาแล้วเนี่ยนะอย่าไปซ้ำเติม
ไปซ้ำเติม
อันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
นะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้บทบัญญัติตรงเนี้ยก็มีบางคนไปตีความอีกอ่ะ
อืม
คือแปลว่าอะไรก็ถ้าเป็นคนที่เขาให้ด้วยความเต็มใจก็ไม่บาปนะบาปครับ
อืม
คือเขาเดือดร้อนเขาจะเต็มใจคุณไปรับก็บาป
ใช่ <laughs> ก็บาป
อืม
นะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะที่เราใกล้ในสังคม
อืม อืม
พี่น้องมุสลิมเนี่ย
อืม
คือการออกสกาดเนี่ยผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะ
ค่ะ
อืม
คนที่เขามีเงินมากเนี่ยเวลาเขาถึงช่วงเวลาหนึ่งนะฮะรู้สึกจะต้องออกบวชเนี่ยนะเขา
ค่ะ
อืม
ก็จะออกสกาดนะครับก็จะเอาเงินเนี่ยมาให้กับคนที่ยากจน
ใช่
อันนี้ดีนะถ้าปฏิบัติได้นะถ้า สังคมพวกเราเนี่ยนะครับถ้าเรามีแล้วก็พอจะเผื่อแผ่ไปได้นะครับก็ก็ทำ
ค่ะ
ท
อันนี้ดีแต่ทำแล้วต้องอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนหมายถึงว่าในส่วนที่เราอาจจะมีมากกว่าคนอื่นนะ
ำอืม
ก็เอามาแบ่งปันกัน
ค่ะ
สมัยก่อนนี้เขาก็เป็นเรื่องของข้าวใช่ไหม
อืม
เวลามีเขาก็จะตัก
แจก ตักแจกกัน
นะ <laughs> ตักแจกนะครับเดี๋ยวนี้ก็จากข้าวก็มาเป็นเงินเพื่อสามารถจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเป็นที่เป็นอมตะนะฮะไม่มีล้าสมัย
ค่ะ
คือปฏิบัติเมื่อไหร่ก็รู้ว่าเป็นความ ที่มนุษย์ต้องเอื้ออาทรต้องช่วยเหลือกันนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทางพี่น้องมุสลิมเรานะครับทางภาคใต้เนี่ยเขามีความเคร่งเรื่องนี้มาก แต่ส่วนที่จะมีความเห็นต่างอันนั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องความผิดส่วนบุคคล อย่าไปเหมารวมว่าเอ้ยทางนู้นทำไมมันโหดร้ายไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่
แล้วทำไมหนองจอกมึงบินเรียบร้อยอ่ะไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องที่แต่ละคนเนี่ยความคิดของคนเนี่ย
อ่า ไม่เหมือนกัน
ไปบิดเบือนเนี่ยไปบิดเบือนไอ้หลักคำสอนที่ไม่ถูกต้อง <laughs> นะ
อืม หลักคำสอน อืม
ก็ผมไปคุยกับโต๊ะครูและหลายคนนะก็เป็นเรื่องแนวทางที่มันใกล้เคียงกับทุกๆศาสนา ไม่มีใครหรอกครับไปไปสอนให้คนไปวางระเบิดตรงนู้นไประเบิดตรงนี้
เออใช่ ไปฆ่าคนนั้นอืมคอคนนั้น
แล้วก็ไปตัดคอคนอะไรนี่มันไม่มี ความรุนแรงไม่มีอย่างเด็ดขาดนะครับเขามีแต่ว่าให้อภัย
อืม
แล้วก็มีแต่ความเมตตานะช่วยเหลือกันนะ ผมชอบนะว่าบางทีเขาบอกว่าอิสลามนะเขาบอกบางทีมีเขาไม่โกรธแค้นไม่แก้แค้น
อืม
เขาดึงคำว่าอะไรอิสาเลาะเขาว่าหมายถึงว่าให้เรานี่ได้อภัย
อภัย
นะครับเพื่อพระเจ้าอะไรเงี้ยนะ มันเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันเกิดความสุขคือเราทำแล้วเราอภัยเขาไปเถอะอะไรเงี้ยนะเพื่อให้เขาได้ได้คิด
ค่ะ
เขาได้คิด
นะ บางครั้งเนี่ยเราเอ่อมีการไปล่วงเกินใครเนี่ย
อืม
แต่คนที่เราถูกไปล่วงเกินเขานี่เขาไม่พูดเขาอภัยกลับมาพูดกับเราดีเนี่ย เราแพ้ใจเขานะบางที
ถูก
ใช่ใช่ใช่
เราคิดว่าโอ้ไป
ค่ะ
โอ้เราไปล่วงเกินเขาไว้เขาไม่โกรธเออ
เราจะรู้สึกผิดทันที
เออ
เขากลับมาเรียกเราไปกินข้าวอะไรเงี้ยนะครับรู้แล้วเออเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าชนะ
เลย
อืมชนะใจ
ชนะใจอ่ะชนะใจเนี่ยมันเนี่ยสูงสุดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคำสอนนะครับในด้านต่างๆของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่
ชนะใจ
ทั่วโลกนะครับให้การยอมรับ คนที่เขาเคร่งจริงๆเนี่ยนะครับไม่มีเรื่องนะครับ ไอ้ที่มีปัญหาอย่างกลุ่ม ไอ เอส อย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่เขาก็มีความเชื่อไป
ไปของแหวกแนวไปอืม
แหวกแนวกันไป ก็จะสร้างความรุนแรงบางคนพอเห็นว่าบางคนแต่งกายนะโพกผ้าเกี่ยวกับทางศาสนาอิสลามอ่ะ
อืม
บอกว่ากลัวว่ามันจะมาระเบิดตูมตามหรือเปล่า
ระเบิดตูมตาม
<laughs> แต่ถ้าคนที่เขาเคร่งเขาทำหลักศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านี้มีแต่ประโยชน์นะ
อืม
ช่วยเหลือสังคม
ช่วยเหลือสังคม
มีอะไรก็จะมองในเรื่องการสร้างสรรค์นะผมเองเนี่ยคือไปใกล้ชิดกับคนที่เขาเรียนรู้อ่ะที่รู้จริงๆนะไอ้รู้ปลอมๆก็มีนะบางทีไปพูดไปบรรยายแต่ปฏิบัติไม่ได้ก็มีนะแต่เราจะเคารพเฉพาะคนที่เขาได้
อืม
เข่งในศาสนาแล้วก็ทำถูกต้องหมดนะครับ
ทำทำถูกต้อง
ในพรรคของผมเนี่ยผมชื่นชมนะอาจารย์วันนอร์เนี่ยคือแกเป็นคนที่คนนับถือเยอะแถวทางจังหวัดยะลาทั่วไปนะครับกรุงเทพก็รู้จัก
อืม
ท่านจะไปบรรยายที่ไหนเนี่ยก็คนจะไปฟังเยอะ
ไปฟังเยอะ
<laughs> คือว่าเหมือนกันนะว่าคนที่พูดถึงแก่นธรรมในศาสนาพุทธเนี่ยถ้าพูดแล้วเนี่ยมันมีสาระพูดแล้วเนี่ยทำให้คนคิดนะฮะให้ทำปฏิบัติดีละความชั่วนะครับซึ่ง วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันพระใหญ่นะครับก็คิดว่าพุทธศาสนิกชนของเราก็ไปทำหน้าที่นะครับชาวพุทธที่ดีนะครับไปทำบุญตักบาตรอะไรอย่างนี้นะฮะ ศาสนาอิสลามเขาก็มีวันของเขานะครับวันอีดนะฮะเป็นวันสำคัญวันเป็นมงคลวันนั้นเขาจะไปเยี่ยมญาตินะฮะมีการแต่งกายที่สวยงาม
วันอีด แต่งแต่งสวยงาม
นะผมอยู่หนองจอกนี่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าวันเหล่านี้ผมทานไม่หมดจริงๆนะเดี๋ยวเอาอะไรเอาแกงมาให้นะครับเดี๋ยวบ้านนู้นเอาข้าวต้มมัดมาให้
ไม่หมด ตุมมาไม่
<laughs> ลูกโยนก็มีนะก็ทำมันก็ได้อรรถรสนะครับว่าเราเองก็อยู่กันสังคมเหมือนญาติพี่น้องไปแล้วนะครับวันนี้ถึงแม้อาจจะต่างศาสนา
ใช่ อืม อืม
แต่ความผูกพันนะครับในเรื่องของสังคมเนี่ยนะครับผมเข้าถึงหมดก็สามารถที่จะพูดในรายการนะครับว่าเราเป็นคนรู้จริงในเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ผม
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย เป็นคนที่ชอบศึกษานะเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วไม่เข้าใจแล้วก็ถาม อย่าไปเข้าใจเขาในทางผิด
อืม
นะครับทุกศาสนานะครับว่าถ้าเราเข้าใจอันนี้มันเป็นอย่างนี้เข้ามาพูดแบบนึงทำให้ มันไม่ เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมไปทำแบบนี้เช่นไอ้การที่ว่าอะไรนะว่าไปไปฆ่าสัตว์จำนวนมากเหมือนประเทศอะไรทาง
อืม
เนปาล
เนปาลใช่ไหม
เนปาล
เนปาล
ที่ว่าไปไปฆ่า
ฆ่า
ไปฆ่า
ควายอ่ะ
ควายเป็น
ต้องเป็นเป็น
ควายเป็นแสน
แสน
แสนตัวอย่างเงี้ยนะครับ
แสนตัวอืม
ผมก็ยังไม่รู้ว่าแก่นสารจริงๆเนี่ยมันคืออะไรเราก็ไม่กล้าจะไปพูดไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำเนี่ยมันคืออะไรนะครับถ้ามันเป็นศาสนาจริงๆที่คนเขานับถือกันสืบทอดกันมาเป็นชั่วอายุคนแล้วเนี่ย
เพื่ออะไร <laughs> ใช่
ของไม่ดีคงไม่มีใครเขาเอามาปฏิบัตินะครับปฏิบัติแล้วต้องเกิดให้มีความสุขนะ
มาใช่
อืม
เป็นคุณนะครับ
อืม
วันนี้ก็ถือว่าพวกเราเนี่ยได้มาเรียนรู้นะครับท่านผู้ชมในรายการก็มักจะดูเรื่องประเด็นทางการเมืองนะครับประเด็นในเรื่อง ของความรู้ในแง่ต่างๆวันนี้เราได้มาเรียนรู้นะครับทางเกี่ยวกับทางศาสนาอิสลามแล้วก็มีนักร้องนะครับซึ่งมีความถนัดและเป็นคนรู้จริงนะครับในด้านนี้เราก็ได้มาออกรายการให้ผู้ชมนะครับก็คิดว่ารายการของเราเนี่ยไม่ทราบว่าคุณไตรหนับรู้จักไหมครับว่ารายการคนรู้จริงเนี่ยนะ
โอ้ก็รู้จักอะนะคะเคยดูอยู่สองสามครั้งนั่งนั่งดูท่านแต่ว่า
เออ เออ ครับครับ ครับ
แบบว่ามีแต่ศิลปินดังๆนะคะท่านอาจารย์ที่
ครับ ชัยชนะ
อ่าใช่ค่ะ
บุญโชตินะครับก็มีอย่างเงี้ยนะแล้วก็เดิมทีเนี่ยนะเราเป็นรายการที่มักจะเอาประเด็นทางการเมืองมาพูดกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ผมเองก็มีความคิดว่าอยากจะมีความหลากหลาย
อืม
คือเรามีประเด็นทางการเมืองแล้วเนี่ยมันต้องมีเป็นเรื่องของสุนทรีบ้างนะ
อืม ใช่
ให้เพลิดเพลินหน่อย
สุนทรียศาสตร์ คือเป็นบทเพลงอะไรเงี้ยนะเพื่อให้เข้ากับอรรถรสนะว่าแล้วก็มีเรื่องของความรู้นะครับทางการเมืองนะครับประเด็นทางการเมืองแล้วก็ความรู้ในด้านเสียงเพลงนะครับ
อืม
วันนี้ก็ทางรายการเราก็รู้สึก ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมในรายการนะครับท่านผู้ชมถ้าจะติดต่องานแสดงก็ดูได้นะครับจากหน้าจอนะครับ
ค่ะ
คุณชัยหนับบุญมีแล้วก็ทีมงาน ในพื้นที่หนองจอกเมืองมินนะหรือไกลๆหน่อยก็ได้นะขอให้มีค่าพาหนะ
ก็ ทั่วประเทศ
ค่ะ
มา เอ๊ะทีมงานเยอะนี่ไม่ทราบว่ากี่คณะนี่มันทั้งหมดเลย
ไปได้ทุกที่
ก็ประมาณ
จำนวนเยอะไหมฮะประมาณ
พนักงานก็ประมาณเกือบเกือบสามสิบเหมือนกัน
ทั้งทีมทีมงานเนี่ย สามสิบนะ
ค่ะ
ทั้งนักเต้นและ
นัก
แดน
นัก
เต้น
เซอร์นัก
ดนตรีอะไร
ค่ะ
ดนตรีนัก
เงี้ยนะฮะอืม
สามสิบค่ะ
ร้องค่ะ
แล้วก็ไอเวทีเราจะเป็นยังไงหรือไปเอา
เวทีก็ถ้าเกิดสถานที่ไกลเราก็จะให้ทางงานเขารับผิดชอบค่ะ
พื้นที่ เขาจะผิดชอบไปนะเวทีนี่ยังยังตัดต้องกว้างกี่เมตรเนี่ย
ต้องประมาณไม่ต่ำกว่าสิบหก
โอ้ต้องระดับนั้นนะนะแสงสีเสียงอะไรต้องอลังการ
ค่ะสิบหกเมตรค่ะแสงสีเสียงก็เหมือนทั่วไปที่เขามีกันนะนะ
อืม แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเยี่ยมมากนะ แล้วก็ผมเคยไปร้องเพลงของ
ค่ะ <laughs> คู่กัน
ร้องเพลงคู่แล้ว
คู่กันด้วยนะครับก็ไมค์เมยดีมากนะครับตอนนั้นเสียงออกมาดีมาก
<laughs> ค่ะ อืม
ไมค์ใช่ไหมถ้าไมค์ดีนี่นะฮะ มันจะเพราะนะ
มีชัยกว่า
ค่ะ
และถ้าไมค์ไม่ดีเนี่ยมันเป็นลบนะมันมีค่าเป็นลบ
ครึ่งแล้วค่ะ อืม ใช่
คือเสียงเราออกไปเนี่ยมันจะมีค่าเป็นลบมันไม่มันไม่มันไม่คงที่เหมือนเสียงปกตินะ
มันไม่คงที่
ค่ะ
ครับดังนั้นเนี่ยพวกเราก็ นักร้องนี่สำคัญที่สุดนะครับคือต้องเตรียมความพร้อมในด้านนี้นะฮะถ้าอุปกรณ์ไม่ไม่พร้อมเนี่ยก็จะไม่พอรับรองว่าถ้า
ความพร้อม
จ้างวงดนตรีคุณไซหนับบุญมีนี่รับรองเยี่ยมเลยนะครับสสไพโรจน์การันตีได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับว่าวันนี้เราได้ เชิญผู้รู้จริงนะครับในด้านเพลงอาหรับมาเลก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ชมที่ชมในรายการนะครับคงจะชื่นชอบนะครับแล้วก็เราก็
ค่ะ
มีโอกาสนะครับก็คงจะได้ไปแสดงใกล้ๆบ้านท่านนะฮะแต่วันนี้รายการคนรู้จริงก็คงจะลาท่านผู้ชม
ค่ะ